สเตฟานี ฟรัปป้า เป่าหญิงท่านนี้พกประวัติไม่ธรรมดา โดยเป่าเกมลีกเอิงฝรั่งเศสประเทศบ้านเกิดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า อีกทั้งเคยผ่านประสบการณ์ในเกมแชมเปี้ยนลีก นัดชิงยูฟ่าซุปเปอร์คัพ ปี สองพันสิบเก้า ระหว่างลิเวอร์พูลและเชลซี และนัดชิงเฟรนช์คัพ ระหว่างนีสกับนองเมื่อฤดูกาลที่แล้ว งานนี้สเตฟานีไม่ได้มาคนเดียวแต่มีทีมงานหญิงยกชุดทั้ง เนาซาบัก จากบราซิล คาเรนดิอาร์ต เมดินาจากเม็กซิโกเป็นผู้ช่วย เป็นผู้หญิงคนแรกครับ ที่จะลงเป่าในฟุตบอลโลกชาย เป็นกำลังใจให้เธอครับ